สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันแรกของมาตรการ การล็อกดาวน์นะครับ ก็จะลองไปห้างสรรพสินค้านะครับ ไป ที่ห้างแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับนะยังไม่เอ่ยแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เริ่มแรกเราก็ ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนทางโทรศัพท์นะครับ ตามมาตรการนะครับก็ต้องล้างมือนะ อันนี้เราไปชมด้านหน้านะครับ ด้านหน้า อ่าก็จะเห็นได้ว่า ร้านนะครับบางร้าน ปิดนะครับปิดให้บริการ นะครับ ไปเรื่อยๆ นะก็ยังมีร้าน ศูนย์นะครับศูนย์ของโทรศัพท์อะไรต่างๆส่วนในโซนของห้างสรรพสินค้านะครับ ที่เป็นขาย อุปกรณ์อะไรต่างๆหรือ ของห้างนั้นๆนะครับ ก็ปิด นะครับปิด ต่อไป เราจะไปดูนะครับว่ามีส่วนตรงไหนบ้าง ที่เปิด ก็ถือว่ามาแนะนำนะครับเพราะว่า บางร้านเนี่ยเราก็ ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็หาข้อมูลไม่ได้ว่าร้านที่ไหนปิดบ้างเปิดบ้าง นะครับจะเห็นได้ว่า คนไม่มีนะครับไม่มีคนเลย ครับ เงียบมากครับเงียบมาก เหมือนเรามาช่วง เวลาที่ ห้างใกล้ปิดกับห้างเปิด เปิดเวลาแรกนะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศโดยรอบๆเงียบเหงานะครับเงียบเหงา ครับก็เดินมาเรื่อยๆนะครับเดินมาเรื่อยๆ ก็ยังมีร้านนะครับร้านบางร้านเป็นร้านโทรศัพท์อะไรต่างๆก็ยังเปิดให้บริการนะครับ ดูเข้ามาเลยนะครับ เปิดร้านนะครับเปิดร้านแต่ว่า คน หายไป โดยประมาณนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านขวาก็เป็นร้านขายเครื่องดื่มนะครับ เรามาชมบริเวณด้านตรงกลางนะครับตรงกลางของห้างสรรพสินค้า สังเกตได้ว่าไม่มีเลยนะครับ เอาว่าแล้ว นะครับเดินไปเดินมา ชักจะหิวน้ำนะครับ แวะดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ ชาตรามือนะครับ ชาอร่อย ชาอร่อยที่กินแล้วต้อง แตกนะครับ เอาว่าแล้วในการ ชำระเงินนะครับก็ต้องตาม สถานการณ์นะครับก็ต้องสแกน คิว อาร์ Code หรือการโอนนะครับ จะไม่ใช้จ่ายเงินสดนะครับ สั่งปุ๊บได้ปั๊บนะครับทันใจ เนื่องจากไม่มีคนเลยนะครับ ต่อมาเราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับที่เป็นชั้นของ การทำพวกธุรกรรมทางการเงินอะไรต่างๆทางซ้ายนะครับก็เป็น ที ที บี นะครับ นะครับก็ มีแค่ ธุรกรรมทางการเงินนะครับที่เปิด ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ